สมัยตะกี้ยังเป็นสาวแต่เดี๋ยวนี้มีผัวแล้ว
สูบ เดี๋ยวนี้มีผัว เดี๋ยวนี้มีผัวกระสูบกอก คันยังเป็นสาวหันบ่สูบกอกยันผู้บ่าวบ่มาก
แม่น อ้าวสบายดีเสี่ยว ไปใส่
จะมาได้ละละโลทุบโปร
ปัวใหม่บ่
สาวกันแม่ นี่ลายก็นี่พนรน
เลิกตู้เจงกันเป็นหยัง
กราบสบายดีเมิดสุขุสุคนเนาะเข้าสู่สองน้องอาเตือย สำหรับตอนเช้ามื้อนี้ก็เฮาเข้าป่าก็คือเฮาพาพวกเพื่อนๆหลายคน เข้าไปหาหน่อไม้ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หน่อไม้หรือบ่มีแต่ทุกคนก็ติดตามเบิ่งนำกันเลย นี่แหละทีมงานเฮา พวกเพื่อนๆเฮาพากัน ไปหาหน่อไม้ นี่ นักเรียนบ้านห้วยไร่ เขามาเรียนอยู่บ้านเฮา ย่างไปแต่ละเช้าแบบนี้แหละบ่มีรถก็ย่างเอา ตอนแลงเขาก็กลับบ้าน อันนี้ก็คือการสองทีมอันนี้ทีมผู้ชาย นักเรียนเบิด นักเรียนบ้านนอกเฮาก็แบบนี้แหละ ก็มีสามทีมเขาย่างมา ไปใส่พวกเด็กน้อย
ไปห้องเรียน
ไม่ใช่ ไม่
ไปใส่ลุงกับป้า
เออไปเกี่ยวข้าว
อ๋อไปเกี่ยวข้าวบ่
คือแม่จะบอกจ้ะ
หมู่บ้านบ้านห้วยไร่ สบายดีผู้สาวไปใส่
เอี่ยวพี่โบจุดองจ้ะ บังจุยพิเศษ เราแต่ก็มาวางพี่โบจุยตัวบางฟัง
สาววันก็สูบกอกเนาะ
สมัยตะกี้ยังเป็นสาวแต่เดี๋ยวนี้มีผัวแล้ว
เดี๋ยวนี้มีผัว เดี๋ยวนี้มีผัวกระสูบกอก คันยังเป็นสาวหันบ่สูบกอกยันผู้บ่าวบ่มาก
แม่น
ກຳລັງລາວໄປໃດກໍແວ່ສຸເຕືອບາງອາສາວ.
ຢ້ານຜູ້ບ່າວບໍ່ມັກ ຕອນເປັນສາວບໍ່ສູບກອກ.
ແມ່ນ.
ອ້າວ ສະບາຍດີສ່ຽວ ໄປໃສ? ແຕ່ກີ້ກໍເປັນເພື່ອນກັນ <laughs> ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍມາຢູ່ບ້ານຫ້ວຍໄລ່. ອັນນີ້ກໍໝູ່ບ້ານ ບ້ານຫ້ວຍໄລ່ ເຮົາຍ່າງໄປກໍຖືກຜ່ານທາງບ້ານເຂົາ ເພາະວ່າບ່ອນທີ່ເຮົາຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ນີ້ໄກ. ເຂົາຢູ່ຕາມແຄມທາງ. ອັນນີ້ກໍເຮົາພັກຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເຮົາອອກໄປຈາກໝູ່ບ້ານ ບ້ານຫ້ວຍໄລ່ ເຮົາພັກຜ່ອນຢູ່ບ້ານເຂົາ. ກະຫ້ວຍສີສາດ.
ໄປຫາໜໍ່ໝອກນະ.
ມາແຕ່ໃສຜູ້ບ່າວສອງຄົນ?
ໂອ້ຍ ມາແຕ່ຫາກິນ.
ແມ່ນ ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຍັງ ຝົນຕົກ.
ແມ່ນໆ ຫາກິນຊ່ວງຝົນຕົກກະລຳບາກຫັ້ນແຫຼະ ທາງກະແຮງຍາກສຸດ.
ຣີວິວ ຣີວິວ.
ເຮົາໄວ້ເຂົ້ານີ້ຢູ່ນີ້ ນີ້ແຫຼະຈຸດທີ່ເຮົາຊິເຂົ້າໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ເຮົາຍ່າງມາແຕ່ບ້ານກະໄກພໍສົມຄວນ. ເຮົານີ້ເຂົ້າໄປຊອກຄົນດຽວ ສ່ວນໝູ່ສີ່ຄົນນີ້ເຂົາໄປນຳກັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາໄປທາງໃດ. ໜໍ່ໄມ້ມີແຕ່ໜໍ່ສູງໆ.
ตอนนี้เฮาย่างมาก็ฮอดทางแล้ว แต่หมู่ของเฮาก็ยังบ่ทันมา หมู่เฮาก็มาฮอดผู้หนึ่งแล้ว ยังสามคน เพราะว่าไปหาไผหามัน เพิ่นก็ได้หลาย ເຮົາປອກໜໍ່ໄມ້ກໍແລ້ວ ຂອງເຮົານີ້ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ ແລະຫຼັງຈາກເຮົາປອກຂອງເຮົາແລ້ວນີ້ ເຮົາຊິປອກຊ່ອຍຂອງໝູ່ອີກ ຂອງເພິ່ນນີ້ຍັງບໍ່ທັນປອກ. ຍ້ອນບໍ່
Ui, ui, chả abang si tui à.
ອາໄໝ
Abang.
ອາບັງ
Ờ.
ສັດຕະບຣອຊິວ
Asiu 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 đạp bọc tengah. Về tengah
ຕາງາມີນາຍຕິກາລ
Về con perjam ya.
ນອນຈີດເວບັນປະຍາມ
Cái là perjam.
ນີ້ຜູ້ໜຶ່ງອີກມາຍັງສອງຄົນ.
พี่ดาวที่สมาน
ขออีกคนนะ
เต้าเขาเออเนยจ้ะ
ไม่เลยอะบางเมนอนกูดูบักเตย
ไม่เป็นเขาจะ
บ่ยังดูบ่มีสิยังไปยังบ่บังอันนึงต้องอยู่แล้ว เนี่ยเบาเปลือกเลยมาตำลัง
Iyo, cái nhau chưa? Cái đầu chưa?
จุดที่ก็แมบยังให้บาบิงจ้ะ
Lạnh cái kapun này.
คือขนาด
Cái kapun ta là cái hai. Là cái gì có? Mình đau này rồi.
หนักใจ
Đau ở đây tư.
ดักมันช่วย เฮาปอกหน่อไม้ก็แล้วเนาะ มีแต่พวกเฮาสิพามากินข้าวเพราะว่าข้าวก็ได้ถือ ถ้าบ่ถือข้าวก็บ่ได้เพราะว่ามันไกลแต่บ้าน
น้ำยันเนี่ยนะดูหับเพลงดิสกา
นี่แหละเขา ปะบอนเดียวเลย เฮาสิมาเบิ่งผลงานที่เฮาหาได้ สองคนเนี่ยได้หลายกว่าพวกเฮาสามคน น้อยสุดนี่ของเฮานี่แหละ
ลาว
ปะคาเวเนวดอรอย เอาเพิ่นตื่นแต่นอนเลยจับเป็นเอา กากอยากดู
แต่อันใช้ยัง งอกจะนาจ้ากัน กันนอนเลยเออ
ไอ้ดอกไอ้ดอกมีตี
ตัดยามันตี
ไอ้ตอก
ไอ้อะ
ยังกูดุเดือง
โลกกัน เลย
สุดแหงของคน เอากละจ้า สุดแหงของคน
ข้าวเหนียวปนมัน อันนี้ก็คือเสียนแห้งที่เขาไปคอนำพี่น้องอันแหละ
เดือง
พี่น้องอยู่บ้านห้วยไล
เอ้ย
ตอนนี้พวกเขาก็มานั่งห่วมผ้าแล้ว กินข้าวอยู่กลางทาง เอามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน <laughs> จ้าแม่นอน
เนี่ยเชียงแห้งจ้า
รำกันนะเรา
เนาะ
เขาดึงแล้วก็กินข้าวแคบโยงยันก็มี มาครั้ง
จะการตั้งงานนะ
โยงยันตอนเสาร์ตอน ก็เนื้อหาอร่อย
เดี๋ยวได้เลย
ว่านะนี่คุณหูตอนเสาร์บ่ค่อยปนมัน นี่ตอนแรงเมื่อวานเนี่ยไปดูก็ไปคุดกัน เขาก็ไม่คุย ตรงนั้นเรา
เป็นยาซอ
กินไม่นอน สาวกันแม่
นกยังเป็นสาวบนโดนต้องเป็นสาวเก่า
ไปหลายคนแบบนี้เนี่ยรู้สึกม่วน กินข้าวก็แซ่บ แต่ว่าไปคนเดียวเนี่ยกินข้าวก็บ่แซ่บ
คือตั้งงานเอง มันยุ่มให้แหละ หาตื่นตอนอันนี้ลมพัดแห้งมันเห็นแจงเพิ่นเองลุกเอา
แล้วมาเอลดง
เออขอมันบ่ฮะ คุณไม่อยากให้หายคน มันตำหนิลายก็หนิเพิ่นเลย
โซ่
หาแห่งตะกุยจะโห มันไม่ได้ก็หนิคอยแบ่ง คอยคอมาจะไปใส่นะเขาจะไปหาน้องไม้ จังให้
มันเงินบำปรังจุดนึง บาบาดเรียกจีเลยตามตาม
แล้วคือปลาคาลางอะไป
เจ้าเบื่อหังไอ้ชื่ออาร์ตปฏิบัติสัตว์ซา บาร์เป็นเดือนในอาร์ตเชียวมาได้เดินบุญในกันละแล้วมารับจ้างบุเยอะอะมาได้เดินเยอะไปกัน
กินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อนก็โดน มีแต่เฮาสิพากันกลับเลย เพราะว่าฝนตก
เจ้า หมอไม่มา ล้างอ่ะ ลักในกระแสเลยมาอีลาวค่ะ จังมันแห่ไม่คันเลยจังมึง
ผู้สาวหมู่บ้านบ้านห้วยไล ตำเขา เขตชนบทเฮาก็เป็นแบบนี้แหละ ເຂົ້າໃໝ່ບໍ່? ເອີ. ຕອນນີ້ກໍເຮົາມານັ່ງພັກຢູ່ເຮືອນປ້າ ພັກຜ່ອນຢູ່ນີ້ກ່ອນ ນັ່ງສູບກອກ. ນັ່ງກິນໝາກເດື່ອກ່ອນ ຈຶ່ງຄ່ອຍກັບບ້ານ.
ບຽກວ່າລຸງກາເຈັກ
ອາລຸງເອີ ພີ່ແປສ
ອາລຸງວ່າປູມ
ເອົາແຊບ
ນຸ່ນເອກໄປກີແບບ
ເ
ຕອນນີ້ທີມງານເຮົາກະໄປແວະບ້ານຫ້ວຍໄລ ບ້ານເກົ່າຂອງເຂົາ ໄປຫາເກັບຜັກ. ນີ້ ເຂົາໄປເອົາໝາກກ້ວຍ. ເກີນ ໂອ້ຍ ໄອ້ລຸງເກີນຕອມ
ຕອມເກີນ ອາມາແຮເຕີດໄປຢູ່ຕາເຮົາ ເມນູເອຕິກາ.
ເອີຍ ໂອ້ ກຣອບບໍ່
ບັນ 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 ກັນນັ້ນໂລກ ຕິກາບັນ.
<laughs>
แต่จ้า
จ้าเรา
จ้า
กลา
จ้า
ยังกินดอกไป
ทีมงานพวกเขาเนี่ยไป หาเก็บพืชผักของเขา
ใหญ่ละ
แล้วก็จะจีใหม่
ก็ใหญ่ไปได้ดาว ถ้าคนเลยเขา เดี๋ยวเงินเราจะจัด
ได้งานหนูหนูทำไม
เราเตรียมกันไปสุด
กูตอบก่อนแหละ
ปะดอ
หนุนเด้งเอาไปสอน
ตอบก่อน ง่ายไปเปรส
เดี๋ยวพอยังลาย
เฮาเลาะไปเก็บผักกันแล้วมีแต่สิพากันกลับ
ตั้งดอกนี่ตั้งหน่อ